พอเราตระหนักแล้วว่า เศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป กับรายได้กับอาชีพที่เราเป็นอยู่ตรงนี้ มันเริ่มจะไม่สอดคล้องกัน เราจะทำยังไงกันดีนะคะ วันนี้เราลองมานั่งคิดกันดูนะคะว่า ในความเป็นอยู่ของเราตอนนี้ เรามีค่าใช้จ่าย เรามีรายได้ เรามีเงินเก็บ กันเดือนละเท่าไหร่ แล้ววันนี้นะคะ เราลองมาคิดกันต่อว่า เราจะทำงานไปแบบเนี้ย ไปอีกกี่ปี เราจะทำงานหนักแบบนี้ ไปตลอดไปใช่หรือไม่ เห็นด้วยไหมคะว่า ยิ่งเราอายุมากขึ้น เราควรจะ ทำงานให้สบายมากขึ้น ยิ่งเราอายุมากขึ้น เราควรจะมีรายได้ที่ดีมากขึ้น เห็นด้วยใช่ไหมคะว่า ควรจะเป็นแบบนี้ และ ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม จะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเรายังเป็น ลูกจ้างเขาอยู่ ถ้าเรายังเป็นธุรกิจขนาดเล็กแบบนี้กันอยู่ เราจะทำได้ยังไง แต่เชื่อไหมคะว่า อาชีพที่หน่อยกำลังทำอยู่ตอนนี้ เป็น FA เป็นที่ปรึกษาทางการเงินและประกันชีวิตกับบริษัท AIA เราสามารถที่จะมี Passive Income ได้ เราสามารถที่จะมีรายได้ที่ทำให้เรา มากขึ้นมากขึ้นได้ เพราะงานของเรามีคุณค่ามากเหลือเกิน ที่จะช่วยผู้คนค่ะ ที่จะช่วยผู้คนให้มีความเป็นอยู่ที่ดี ในเหตุการณ์ที่ไม่แน่ไม่นอน ที่เราต้องอยู่บนความเจ็บป่วย อุบัติเหตุ การจากไปก่อนเวลาอันสมควร การเจอโรคร้ายแรง โดยที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร่อย่างไร แต่วันนี้ เราสามารถจะไปช่วย ผู้คนเหล่านี้ แม้เกิดเรื่องราวไม่คาดฝันตรงนี้ ความสุขของเรายังคงสามารถที่จะสานต่อได้ เพราะเรามีการบริหารการเงินที่ดี ซึ่งอาชีพที่มีคุณค่าของเราตรงนี้ค่ะ จะสามารถตอบแทน เป็นรายได้ที่ดีให้กับเราได้ ด้วยบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งของประเทศไทย คือบริษัท AIA นะคะ วันนี้หน่อยจึงอยากมาแบ่งปันค่ะว่า หนทางที่จะทำให้เรา มีความเป็นอยู่ที่ดีกับครอบครัวของเรา โดยที่ชนะกับอัตราของเงินเฟ้อ โดยที่เราไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต โดยที่เรามี passive income ที่ยิ่งอายุมากขึ้น เราจะมีรายได้ที่ดี โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเยอะมากขึ้น นะคะ ที่นี่ในลองประสบการณ์ของหน่อย ได้อยู่กับตรงนี้มา10กว่าปีแล้ว และหน่อยก็พิสูจน์ทราบได้ว่า ยิ่งอยู่รายได้ของเรายิ่งดี ยิ่งอยู่เรายิ่งได้มีประโยชน์ได้สร้างคุณค่าให้กับผู้คน ยิ่งอยู่เรายิ่งมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น อยากให้ทุกคน ลองถามใจตัวเองค่ะว่า ถ้าตอนนี้ความเป็นอยู่ของเราที่มีอยู่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ ลองเปิดโอกาสให้กับตัวท่าน ได้มารู้จักกับอาชีพที่ดี กับหน่อย AIA กับทีมบุญญวัฒน์กรุ๊ป กับบริษัท AIA มาคุยกันค่ะ เพราะที่นี่สร้างคนให้มีความมั่งคั่ง มั่นคง และมีคุณค่าที่ดี กับผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา เราสามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวเราเอง เราสามารถมีอิสระในการใช้ชีวิตในการดึงศักยภาพของเราออกมาได้ใช้อย่างเต็มที่ และเราสามารถสร้างคุณค่าที่ดีให้กับผู้คนรอบข้าง สนใจ อยากมีชีวิตที่ดีมากขึ้น อยากมีความสุขมากขึ้น ทักมาคุยกับเราได้นะคะ ยินดีให้ข้อมูลกับทุกคน ยินดีที่จะมอบสิ่งดีๆมอบความสุขที่เราได้รับให้กับทุกคนด้วยความจริงใจค่ะ แล้วทักมาคุยกันได้ทุกวันนะคะ ยินดีค่ะ